แอนด์ดรูว์ เปิดใจรอบ สิบสอง ปีได้รับอิสรภาพ สำหรับนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งแอนด์ดรูว์ โคนิน ที่อยู่ในวงการมานานและมีผลงานมากมาย ซึ่งหลายคนต่างรู้จักเป็นอย่างดี แต่ใครที่ติดตามหนุ่มคนนี้ก็จะทราบว่าเมื่อ สิบสอง ปีก่อนหนุ่มแอนด์ดรูว์ได้มีข่าวทำให้หลายคนเข้าใจผิด ล่าสุดทางด้านหนุ่มแอนด์ดรูว์ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกในรอบ สิบ ปี หลังจากที่เจอมรสุมชีวิตหนัก ทั้งนี้เจ้าตัวได้ย้ายจากช่องน้อยสีไปอยู่กับช่องมากสี ที่ว่าไม่ได้มีเหตุผลอะไรมันก็แค่รู้สึกถึงจุดหนึ่งที่อยากโตขึ้น แล้วรู้จักกับผู้ใหญ่ทางช่องมากสีเลยมีโอกาสได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ตรงกับความต้องการของตัวเอง บวกกับช่วงนั้นที่มีข่าวใหญ่เมื่อ สิบสอง ปี เหมือนเป็นการโดนกลั่นแกล้ง ตอนนั้นถูกล็อกตัวไปเลย แต่ก็มีการพูดคุย อยากบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับการย้ายช่องเลย อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณผู้ใหญ่ช่องเจ็ดที่ค่อนข้างกรุณามากๆ ไม่ถอนสัญญาเพียงแต่ให้ไปเคลียร์ตัวเองมา พอสุดท้ายก็ถูกยกฟ้อง จึงตัดสูตรรอเลย